สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน มื้อนี้มาเฝ้าเครื่องจักรกลอีกแล้ว ป้าแมวเอาแมคโครมาปรับปรุง พื้นที่สวนแตง ที่มันยังเป็นโพนนั่นหกๆอยู่ หลังจากเอาเขาออกแล้วป้าแมวก็เลยเอา แมคโครมาปรับปรุง ดินโพนดินงามงาม บ่ไปใกล้เขาเจ้าดอก แดดก็ฮ้อนฮ้อน <laughs> เอารถดำถอยเอา อ่า ดินที่ได้ป้าแมวก็เอาไปเท เลาะเถียงนา เนี่ยป้าแมวมาเทข้างเถียงนา ทางพูนอ่าสี่ไปทั่วทีบอ้าวนี่ <laughs> อ่ะเต็มรถแล้วรถกำลังแล่นมา ป้าแมวกับมีหน้าที่ค่อยโบกรถดำละบัดนี้ <laughs> โบกไว้ให้อัน ให้เขาเทถูกจุด เพราะว่าป้าแมวจะเอามาเสริมขั้นหน้าตรงนี้ ให้มันได้มี พื้นที่ปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวของป้าแมวหลายขึ้นกว่าเก่า เนี่ยได้โฮมอยู่เลย เออมาคุงห้องกันเลย เพิ่งเทได้รถเดียว กำลังมาอีก กำลังเลี้ยวลงมาแล้ว อาศัยอยู่โฮมอย่างเดียว <laughs> อยู่โฮมอยู่โฮมอย่างเดียว เอา เลี้ยว เขาออกแล้วก็เสริมพื้นที่จักหน่อย ดำแล้วดำแล้ว <laughs> อาเขาที่ปลอดภัย รถหนึ่งก็ให้เพิ่นเทสองกอง <laughs> ตกใจ นะ เยอะ ตกใจเสียงรถปะ <laughs> ตึมเลยแล้ว <laughs> อ่ะใครชอบคลิปนี้ก็ <laughs> กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยกันป้าแมวเขามาเนาะค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ